นกเป็ดน้ำเยอะมากเลย เป็นกลุ่มเป็นก้อน พาขึ้นมาหาอาหาร โอ้ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยโดน จับไปลาบหลายตัวแล้วเนี่ย ตรงนี้ดูสิน่ารักมากเลย หาอาหารเชื่องมาก ดูแต่ละตัว เชื่องเต็มเลย รอคนให้อาหาร นู่นก็มาเต็ม โน่นเลย ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาก็ จะไม่ฆ่าสัตว์ มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์อย่างดีเลย ฝั่งโน้นก็มีนะ ฝั่งโน้นก็มีดูสิเต็มหมดเลย เดี๋ยวพาให้ดู ข้ามถนน ไม่รู้พวกหล่อนจะไปไหน เต็มหมดเลย สงสัยเราจะไปอีกหาดหนึ่ง นี่ก็ตามเพื่อนไปอีกคน เจอขึ้นมาเรื่อยๆ เต็มเลย คลิปนี้ก็ปิดไว้แค่นี้นะคะให้ดูมาธรรมชาติของประเทศเมืองฟิน ว่าธรรมชาติขนาดไหน <laughs> อันนี้ก็มากับลุงค่ะ ลุงก็ยืนรออยู่นั่น <laughs> แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ